สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ เป็นช่องที่มีความรู้คู่ความเชื่อแล้วก็ความชอบนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ จะเป็นคิวของ การดูดวงความรักนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทย ใครที่รู้ว่าลัคนาสถิตในราศีตุลนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุล ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ต้องดูแบบใช้วิจารณญาณนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ พลังงานความรักตรงนี้เป็น The Star ว้าว <laughs> เป็น The Star ด้วยนะคะ ดีงามมากๆเลย <laughs> ขอดูก่อนนะคะ แล้วจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะ เป็นความรักที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตในการที่จะไปใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างมีความหวังนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนนะ ใบแรกเข้ามานะคะ มี5ดาบเข้ามา มี8ดาบนะคะ ไพ่ของ Hermit ฤาษีนะคะ 9ถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นราชาดาบค่ะ The Lovers ว้าว ความรักมาแล้ว <laughs> มีเด็กถือดาบนะคะ เป็นราชินีดาบค่ะ ดาบขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งของชาวราศีตุลหรือเปล่า เพราะว่าชาวราศีตุลคือธาตุลมนะคะ ตุลเมถุนกุมนะ 10เหรียญ ว้าว <laughs> มีไพ่ของ3ดาบเข้ามานะคะ 4ถ้วยนะคะ ขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นอย่างไร โอ้ 8 ดาบ ไม่ทำไมมาตอนต้นนี่ดาบมาเยอะจังเลย 7ถ้วยนะคะ มีราชาเหรียญค่ะ มี2ไม้เท้าค่ะ 3ดาบ มี3ดาบทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ มี4ดาบด้วยค่ะ มี4เหรียญนะคะ Justice ว้าว <laughs> ไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะคะ Justice ก็ออกมาด้วย เด็กถือไม้เท้าค่ะ 7ดาบ <laughs> Lovers นะ โอ้ยมี Lover ทั้งสองฝั่งเลย มีไพ่ของ High Priestess เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นก่อนนะคะ มันเป็นเรื่องราวของอะไรอย่างไรนะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักนะคะ 3 ใบก่อน Entrapment นะคะ Selling out โอ้โห ทำไมมันเป็นความรักที่เจ็บปวดอะไรอย่างนี้ เดือนแห่งความรักอยากได้รักโรแมนติก How teachable are you นะคะ โอ้ยความรักดราม่ามาอีกแล้วอะ <laughs> ชาวราศีตุล <laughs> อาจารย์อยากอ่านความรักโรแมนติกแต่ความรักดราม่ามันมา <laughs> โถ <laughs> อ่านฝั่งไหนก่อนดีนะ อ่านฝั่งที่2ก่อนดีกว่านะคะ ขออ่านฝั่งที่2ก่อนนะคะ ขึ้นมาเป็น8ดาบเลยนะคะ มีปัญหาอะไรที่เข้ามาแบบทำให้ต้องคิดหนักต้องเครียดหนัก เจอแบบลักษณะปัญหาเป็นมืด8ด้าน <laughs> นะ 8ดาบแล้วก็ถูกผูกตานะ เหมือนกับอะไรที่มืด8ด้านที่เราไม่รู้ทางไปไม่รู้ทางออกไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ เหมือนกับสิ่งที่เราเคยฝันไว้นะคะ สำหรับชาวกองที่2ตรงเนี้ย ฝันว่าจะมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่มั่นคงนะคะ เพราะเหมือนกับว่าคุณได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะดี มีความร่ำรวย เป็นถึงราชาเหรียญนะคะ แต่คุณกลับไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความสุขเลยอะ8ดาบ มันมีปัญหาอะไรเข้ามานักไม่รู้ แล้วใจคุณก็ไม่ได้อยู่กับคนที่เป็นราชาเหรียญคนนี้ด้วยนะคะ คุณเฝ้าคิดถึงนะคะ จะรู้สึกว่าคุณมีคนรักเก่าของคุณนะคะ คุณเฝ้าคิดถึงคนรักเก่าของคุณนะคะ เห็นไหมคะ 3ดาบปักใจอยู่ 3ดาบปักใจอยู่จริงๆนะคะ คุณต้องพยายามทำใจอย่างแบบมากเลยนะคะ พยายามที่จะแบบ หาทางอะนะคะ ให้เวลาช่วยลืมเขานะ 4ดาบ แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ คุณก็ลืมเขาไม่ได้ ดูสิ 4เหรียญ คุณยังเก็บเขาไว้ในใจเสมอเลย นะคะ คุณแต่งงานโดยที่ไม่มีความรักอะนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณอยากได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือคุณอยากอย่าขาดนะคะ จาก คนที่ คู่รักของคุณนะคะ ที่เขามีฐานะดี ราชาเหรียญคนนี้ คุณอยากที่จะอย่าขาดจากเขานะคะ อย่าขาดเพื่อที่จะได้กลับไปคบนะคะ กับคนรักเก่าของคุณ lover คนที่คนรักเขาเป็นคนเดียวในใจของคุณที่มีเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้คุณก็ยังแอบส่องแอบดูว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไร นะคะ คุณอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะ เด็กถือไม้เท้า อยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่แอบส่องเขายังรักเขาอยู่เสมอนะคะ ไม่อยากตกอยู่ในสถานะของ คนที่ทำอะไรไม่ได้ เป็นราชินีพระจันทร์ที่ มีเขาเรียกว่า มีครอบครัวนะคะ มีภรรยาหรือสามีผูกมัดตัวเองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้รักเขาแต่กลับรักกับคนรักเก่าของคุณนะคะ น่าสงสารเหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์ไม่แน่ใจไพ่ไม่ได้บอกมานะว่าเพราะอะไรคุณถึงไปแต่งงานกับคนที่ร่ำรวยแทนที่จะอยู่กับคนรักคนที่คุณรัก นะคะ คุณทิ้งเข้ามาทำไมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองดูนะ เหมือนอาจจะรู้คำตอบจากกองที่1ก็ได้นะคะ กองที่1เป็นยังไงบ้าง คุณมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนคุณอาจจะถูกชาวกองที่2เนี่ยเขาทิ้งไปนะคะ 5ดาบ นะคะ เขาทิ้งไปเพื่อที่เขาจะไปมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ ทำให้คุณเนี่ยถึงกับมีอารมณ์แบบมืดแปดด้าน คุณตอนนั้นน่ะไม่รู้จะทำยังไง เหมือนฟ้าถล่มดินทลายมาทับตัวคุณเลยอะนะคะ คุณแบบเสียใจหนักมากนะ คุณรู้สึกว่าทำไมถึงทำกับคุณแบบนี้นะคะ คุณน่าจะมีความรักที่รักกันมากๆมาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เป็น lover เป็นความรักที่มีความดูดดื่ม มีความสนิทเสน่หาต่อกันนะคะ รักกันมาก แต่เหมือนกับว่า รักครั้งนี้อาจจะแพ้กับฐานะที่ร่ำรวยของราชาเหรียญ นะคะ แพ้ทางให้กับความรวยในที่สุดคนรักของคุณนะคะ ก็ไปอยู่กับราชาเหรียญไปแต่งงานกับเขานะคะ เพราะคิดว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ มี อาจจะเชื่อคำพูดของคนในครอบครัวหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่งงานกับคนรวยต้องดีอยู่แล้ว มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีเงินมีทองใช้ อารมณ์แบบคนสมัยเก่าเป็นคุณหญิงคุณนาย ดวงเป็นคุณหญิงคุณนายชี้นิ้วอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นความเชื่อของตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ทิ้งเขาไปนะคะ ทำให้ชาวกองที่1นะคะ กลายเป็นฤาษีเลยนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่พูดไม่จาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลยนะคะ เป็นคนที่ขรึมๆ เป็นคนที่เหมือนกับ ปิดตัวเองนะคะ ไม่เปิดใจให้ใครนะคะ เหมือนกับว่าชาวกองที่1เนี่ย เหมือนหมดศรัทธาในความรักนะคะ รู้สึกว่าความรักเนี่ย <laughs> มันไม่ได้มีใครที่เหมือนกับจริงใจกับเราอะนะคะ เหมือนเราให้ความรักเขายังไงเขาก็ไม่รู้จักพออยู่ดีนะ อารมณ์แบบนี้นะ คุณรู้สึกเศร้าเสียใจนะ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป คุณก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะ พยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆ พยายามที่จะพัฒนาตนเองนะคะ พยายามที่จะลืมเรื่องของปัญหา คุณน่าจะเจอกับฝั่งของพ่อ หรือผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ หรือครอบครัวของเขาอะ ที่แบบทำให้ความรักของคุณมันต้องจบลงไปนะคะ คุณไม่สามารถที่จะยื้อไว้ได้นะคะ เด็กถือดาบคนนี้เหมือนกับไม่มีพลังมากพอนะคะ ทำให้ต้องปล่อยเขาไป เห็นไหมคะ มาทั้งพ่อทั้งแม่ <laughs> มาทั้งพ่อแม่พี่น้องเลยเนี่ย ราชาดาบ ราชินีดาบ เด็กถือดาบนะ พ่อแม่พี่น้องเขายกโขยงมาเลย เขาไม่ให้คุณอยู่กับ ลูกชายหรือลูกสาวของเขานะคะ เขา ทำให้เกิดปัญหาสามดาบรักซ้อนตรงนี้ขึ้นนะคะ พาไปแต่งงานใหม่นะคะ ทำให้ตรงนี้คุณเศร้าเสียใจนะ คุณแบบรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยนะคะ 4ถ้วยตรงนี้ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ น่าสงสารชาวกองที่1จังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มันก็เลยแบบ ทำให้คุณเจ็บปวดหนักมากนะคะ selling out <laughs> เจ็บปวดจริงๆดูสิ ถูกแทงถูกทำร้ายยับเยินเลยนะคะ ชาวกองที่1นะคะ จริงๆแล้วเหมือนกับความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันเคยมีความรักที่สดชื่นหวานชื่นต่อกันนะคะ ความรักดูแลเอาใจใส่กันดูสิ How teachable are you เนี่ยนะคะ คุณน่ารักขนาดไหนเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันมุ้งมิ้งกันอยู่2คนน่ะนะคะ มีความสนิทเสน่หาต่อกันน่ะเห็นไหมคะ entrapment ติดในกับดักของความรักนะคะ สอนรักปักอกนะ แล้วพอชาวกองที่2แต่งงานไปเนี่ย คุณก็ยังรักชาวกองที่1อยู่ดีอะนะคะ ความสะดวกสบายเงินทองทรัพย์สินอะไรก็ไม่ได้ช่วยให้คุณมีความสุขอะนะคะ ไพ่ตรงนี้ออกมาชัดเจนว่ามันไม่ช่วยเลย อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อสำหรับเรื่องราวความรักของชาวราศีตุลตรงนี้นะคะ ขอดูฝั่งของฤาษีคนนี้ก่อนนะคะ ฤาษีคนนี้ นะ ฤาษีคนนี้นะคะ แต่มีไพ่ของพลังงานของเดอะสตาร์ขึ้นนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันเหมือนมันจะยังมีความหวังอยู่นะคะ สำหรับความรักครั้งนี้ แต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าจะยังไงนะคะ หรือมันเป็นความหวังความฝันที่มันจบไปแล้ว นะ สำหรับกองที่1นะคะ ฤาษีคนนี้จะเป็นยังไง คนที่เก็บ 2ใบก็2ใบนะคะ เป็น justice นะคะ รอความยุติธรรม อาจจะเปิดโอกาสนะคะ ถ้าชาวฝั่งกองที่2เนี่ย เขาทำเรื่องของการหย่าหรืออะไรตรงนี้สำเร็จนะคะ ก็อาจจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ รอจริงๆอะนะคะ Hangman Hangman อยากออกมากเลยนะคะ อาจารย์จะไม่ได้เอา Hangman แต่ Hangman เนี่ย ขอออกมาด้วย <laughs> ขอติดมากับ justice ด้วย โอ้ มันเป็นการยืนยันนะคะ เหมือนพลังไพ่ออกมาจะบอกว่า เขายังรอนะคะ ให้คนรักของเขานะคะ ชาวกองที่2เนี่ย อย่าขาดกับ <laughs> ราชาเหรียญคนนี้ให้ได้นะคะ เขายังรอคอยอยู่ มิน่าถึงไม่มีใครใหม่อ่ะ <laughs> คุณเป็นยังไงอีกคะ ฤาษีคนนี้รักเดียวใจเดียวมากเลยนะคะ ฤาษีคนนี้เนี่ย 8เหรียญ ฤาษีคนนี้ก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทำงานสร้างฐานะนะคะ รอคอยในวันที่จะได้สุขสมหวังกับคนรักเก่าของเขา ขอดูต่อนะคะ เหมือนกลับมาก็จะปลอบใจจะให้กำลังใจอ่ะ ไม่ดุไม่ว่าไม่อะไรเลยอ่ะนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของเข้าใจว่าตรงเนี้ยชาวฝั่งของกองที่2เนี่ยถูกบังคับนะคะ ถูกบังคับจำใจที่จะต้องไปแต่งงานกับ อีกคนนึงนะ เพราะว่ามันมีทั้ง <laughs> ตระกูลดาบเนี่ยมาทั้งตระกูลเลยนะคะ โอ้ย น่าจะเป็นครอบครัวที่เขาบังคับชาวกองที่2เนี่ยมากเลยนะคะ ชาวกองที่2นี่แบบเหมือนตกอยู่ในฐานะของอะไรอะ ลูกกตัญญูต้องทำความตามความต้องการของพ่อแม่ครอบครัวอะไรแบบนี้เลย อะ จะหย่าได้ไหมอะ จะหย่าได้ไหมนะคะ เป็น ราชาเหรียญ คนนี้จะยอมหย่าให้ไหมอะ ราชาเหรียญ ออกมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับราชาเหรียญว่าจะหย่าให้ไหม แล้วราชาเหรียญจะหย่าให้ไหมคะ <laughs> หย่าได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราชาเหรียญ โถชีวิต ราชาเหรียญจะปล่อยเธอมาไหม โอ้ ชาวกองที่2นะคะ เธอต้อง fighting มากๆนะคะ High Priestess คนนี้นะคะ คนที่ตกอยู่ในภาวะจำยอม คนที่ไม่สามารถพูดอะไรได้ทำอะไรได้ เขาจะลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งแล้วสู้เพื่ออนาคตของตนเองนะคะ เขาจะไม่อยากให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันผิดพลาดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทั้งชีวิตอีกต่อไปแล้ว เขาจะลุกขึ้นมาสู้ค่ะ The Chariot ว้าว สู้สักที นะคะ อารมณ์แบบสะใจอย่างนี้ <laughs> สู้สักทีต้องสู้สิคะนะ จริงๆควรจะสู้ตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ว่าเนาะมันมาเยอะใช่ไหมคะ มาทั้งตระกูลเลยนะคะ สู้ไม่ไหว <laughs> อ่ะ สู้แล้วจะเป็นยังไงต่อ เจอของแข็ง สู้แล้วเจอห้าไม้เท้าความขัดแย้ง ความไม่เห็นด้วยกับน่าจะเป็นตระกูลดาบของเธอ <laughs> ตระกูลดาบของเขาและเธอไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าราชาเหรียญคนนี้ก็ไม่เห็นด้วย ไม่ยอมหย่าให้นะคะ เจอปัญหาหนักจริงๆเลยนะคะ จะมีทางออกที่ดีสำหรับHigh Priestess คนนี้ไหมคะ จะได้กลับมาหาคนรักเก่าไหม สี่ไม้เท้า เหมือนในที่สุดนะคะ ปัญหาเนี่ยมันจะสามารถตกลงหาทางออกกันได้ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานะคะ สำหรับ High Priestess คนนี้นะคะ จะได้กลับมาอยู่นะคะ กับ ฤาษีคนนี้จริงๆแล้วนะคะ ได้มาอยู่ในที่ที่ดีด้วย เป็นสี่ไม้เท้านะคะ อาจจะมาอยู่แบบห่างไกลกับครอบครัวเดิมนะคะ ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดิมที่คนสองคนเนี่ยอยู่แล้วไปอยู่ที่ใหม่เลยนะคะ เป็นที่ที่ดีงามไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันสองคน นะคะ ห่างไกลจากความวุ่นวายจากบรรดาครอบครัวญาติพี่น้องที่เข้ามาบงการมาควบคุมชีวิตนะคะ ของคุณทั้งสองคนนะคะ อันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดที่คุณสองคนเนี่ยน่าจะคิดร่วมกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> เพิ่งจะได้รับโอกาสนะคะ ในการที่จะได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันสักทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ โอ้ยลุ้นจนเหนื่อยเลย <laughs> ลุ้นจนเหนื่อยจริงๆนะ <laughs> แล้วในที่สุดนะคะ พลังของ The Star ดวงดาวแห่งความหวังนะคะ ก็มาปรากฏในตอนท้ายเรื่องนี้เอง <laughs> ให้สี่ไม้เท้าเข้ามานะคะ ทำให้คนสองคนนี้ได้กลับมารักกันนะคะ ความทุกข์ความอะไรที่มันผ่านมาแล้วมันจะผ่านไปนะคะ ตอนนี้มันจะมีแต่ดวงดาวแห่งความหวังที่จะทำให้ชีวิตของคุณสองคนเนี่ยมาปรับตัวมีการโยกย้ายที่อยู่เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้าตรงนี้กับ The Star โยกย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ที่ที่ห่างไกลจาก การถูกบงการชีวิตการถูกบังคับการถูกอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ จากคนที่เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการในชีวิตของคุณทั้งสองคนนะ มันจบปัญหาตรงนี้ไปเพราะว่า เหมือนกับ ราชินีพระจันทร์ High Priestess คนนี้ก็ให้เขามาเยอะแล้ว ให้ครอบครัวของเขามาเยอะแล้วนะ ถึงเวลาที่เขาจะได้มีชีวิตของตัวเขาเองบ้าง นะคะ ต้องไปดูนะคะว่าชาวราศีตุลจะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งกองที่1หรือฝั่งกองที่2นะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะสำหรับไพ่ของ Romance Angel นะคะ ตรงนี้ขอบคุณชาวราศีตุลแล้วก็ชาวสองมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เป็นอะไรเอ่ย ฮันนีมูน ว้าว เรื่องร้ายๆผ่านไปนะ เหมือนกับว่าคุณจะได้กลับมาทำตามความสัญญาของคุณนะคะ ไปฮันนีมูนในที่ที่สวยนะคะ ไปเที่ยวทะเลหรืออะไรนะคะ แต่ในภาพนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นเมืองเวนิสนะคะ ทั้งเรือทั้งวิวนะคะ คิดถึงเวนิสนะคะ อาหารอร่อยมาก กุ้งสดมากนะคะ อยากกลับไปอีกจริงๆ แต่ว่าตอนนี้โควิดไม่สามารถกลับไปได้แล้ว <laughs> น่าจะอีกหลายปีเลยนะคะ ไม่รู้2ปีจะดีขึ้นหรือเปล่า ขอดูต่อนะคะ Deception นะคะ Someone is อะไรเนี่ย ไม่ได้เอาแว่นมานะ อาจารย์ขออภัยนะคะ เหมือนกับมีคนนะคะ ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ ทำให้มันมีปัญหา มันมีอุปสรรค โอ้ไพ่รู้ได้ยังไงเนี่ยนะคะ <laughs> มาทั้งตระกูลดาบเลย <laughs> นะคะ ตระกูลนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆ น่ากลัวมากเลยนะ <laughs> ต่ออีกหนึ่งใบ Love yourself first นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ต้องทำนะคะ เหมือนกับมันเป็นแบบ ยังไงอะ คุณก็ต้องรักตัวเองบ้างอะนะคะ ไม่ใช่แบบทำตามความต้องการของคนอื่นจนลืมชีวิตของตนเอง สูญเสียอิสรภาพในชีวิตของตัวเองนะคะ นั้น High Priestess ก็จะได้เป็นอิสระสักทีนึง เหนื่อยมานานแล้ว <laughs> น่าสงสารหนักมาก ขอดูไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ ดูซิว่าไพ่จะแนะนำว่าอะไรบ้าง Fire นะคะ เป็นพลังของ Passion นะคะ ในการที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอุปสรรค เมื่อกี้อาจารย์มี Chariot ใช่ไหมคะ ในกองนี้ ลุกขึ้นมาสู้ สู้แล้วถึงจะชนะนะคะ อย่าเป็นคนที่แบบ passive แบบยอมคนมากเกินไปนะ คุณจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ขอดูอีก2ใบ Invocation สายมูเลยนะคะ นะ เขาเป็น High Priestess นะคะ เขาสายมูเขาอาจจะต้องอธิษฐานบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยอะเลยนะคะ กว่าที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ ว่าได้ใบนี้อีกแล้วอะ Milky Way นะคะ ความรักของคุณสองคนนะคะ สัญญากันรอคอยกันนะคะ รออยู่ที่ทางช้างเผือกหรือเปล่า <laughs> นะคะ นั่นน่ะสิ ได้ใบนี้อีกแล้วนะคะ ทำไมพลังของอาจารย์ทำให้ใบนี้ออกมาอีกแล้วนะคะ อาจจะมีคำสัญญาความผูกพันอะไรกันมานะคะ ตั้งแต่ชาติปางก่อนก็เลยทำให้เหมือนกับตรงเนี้ย ชาว ราศีตุลนะคะ ได้มีโอกาสที่จะได้กลับมาครองคู่อยู่กับคนรักอีกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคจากตระกูลดาบเข้ามาขัดขวาง <laughs> ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตามนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลชาวสองมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ